นะครับ แล้วสิวอะดีมาก คนเป็นสิวกินแล้วดีมากเลย เพราะว่าตัวคลอโรฟิล มันจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ นะครับ แล้วทำสิวเนี่ยผิวมันจะเกิดความเป็นกรดในรูขุมขน ถ้าไปเพิ่มความเป็นด่างมันจะดี นะครับ เชื้อมันจะอยู่ไม่ค่อยได้ แล้วก็เอนไซม์ต่างๆมันจะถูก เขาเรียกว่าทำให้เป็นกลาง neutralization นะครับ อันต่อมาคือ protection นะครับ มีบริษัทหลายบริษัทขายเบอร์รี่อย่างเดียวตัวเดียว ขวดเดียวตัวเดียว ขวดเดียวอันเดียว ขายจนดังจนรวยเลยนะครับ อยู่แถวเกาะตาฮิติใช่ไหมครับ ไปเอามาจากตาฮิติใช่ไหมขายจนรวยนะ ตอนนั้นโหลงสือพิมพ์หน้าใหญ่ๆ2หน้า นะครับ หน้าหนึ่งกี่แสนทราบไหมครับ หน้าหนึ่งประมาณ 3-4 แสนบาท ลง2หน้าทุกเกือบทุกวันนะ กล้าขนาดนั้น นะครับ ดังมากนะครับ แต่ว่า ถามว่าถ้ากินตัวเดียว ผมศึกษามา นักต่อนักแล้วว่าถ้าใครออกตัวเดียว หรือออก3ตัว ไม่ work ไม่นานก็จะล้ม ไม่นานก็จะเลิกนิยม เพราะมันเห็นผลน้อยกว่าเยอะ ไม่งั้นเราไม่ต้องไปหา ไอตัวอาซาอีเบอร์รี่จากป่าอเมซอนมา อ้าว ขนมาแล้ว อยู่ที่ยูทาห์ เราก็ต้องไปหาทับทิมจากเวียดนามจากไทยมา เราก็ต้องไปหาอะไรอีกจนโอ้10กว่าต้นทุนแพง10เท่าอะครับในการขนส่ง ถามว่าทำไมต้องทำครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมต้องทำนะครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี่เป็นผลไม้ที่มีค่า antioxidant สูงที่สุดในโลกนะครับ โดยเฉพาะ มีคนบอกอาซาอีเบอร์รี่นี่สูงแล้ว มีคนบอกสูงกว่านี้อีกใช่ไหมครับ ขึ้นต้นด้วยตัว B นะครับ บริษัทหนึ่งขายไม่กี่ตัวเหมือนกันนะครับ อยู่แถวตรงข้ามเรานี่แหละ นะครับ ตอนนี้ผมย้ายที่แล้ว นะครับ ผมก็เคยไปดูงานเปิดตัวเขาเหมือนกัน ขายอยู่ตัวเดียวเนี่ย ค่าโอแลบบอกเป็นแสนเลยนะครับ เคยรู้จักไหมครับ ขึ้นต้นด้วย B เลยครับ B อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ไม่รู้ครับ ผมไม่ได้พูดนะครับ <laughs> ครับ ครับ พืชตระกูลเบอร์รี่นี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลก แล้วออกฤทธิ์ได้ทนที่สุดนะครับ คือสารบางอย่างเนี่ย เอามาผลิตอะไรเนี่ย มันอยู่ไม่ทนครับ มันก็เลย ไม่สามารถจะทำเป็นรูปสารอาหารแบบเป็นไอ้น้ำเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอย่างนี้ได้นะครับ สามารถช่วยต้านความเสื่อมของเซลล์นะครับ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ซ่อมแซมระบบต่างๆนะครับ มีตัวนึงที่สำคัญที่สุดคือ OPC OPC คือ Oligomeric Proanthocyanidin เราจำว่า Proanthocyanidin อันนี้จะเขียนในหลายเล่ม มีทั่วไปครับ จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงกว่าวิตามินซี 20 เท่า แรงกว่าวิตามินอีประมาณ 50 เท่านะครับ เราจะมีค่าหนึ่งเรียกว่าค่า ORAC นะครับ Oxidant Radical Absorbance Capacity คือความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระนะครับ ถ้าคุณดูดีๆ คุณจะเห็นเลยครับว่าถ้า unprocessed cocoa powder ถ้าผงโกโก้สดเนี่ยดีสุดในโลกในเซตนี้นะครับ 26,000 แต่มันไม่คงตัวครับ หาโกโก้จากต้นที่ผลิตสดๆเลย สกัดสดแล้วกินแบบเอามาทำผงแล้วรีบใช้เลยเนี่ยยากนะครับ แต่ อาซาอิเบอรี่ 18,500 นะครับ ในขณะที่บรอกโคลีนี่ 500 คุณชอบรู้สึกว่าคุณกินบรอกโคลีแล้วคุณจะไม่เป็นมะเร็งใช่ไหมครับ ความรู้สึกผมแต่ก่อนเป็นอย่างนั้น เพราะเราถูกสอนว่ากินบรอกโคลีเยอะๆแล้วไม่เป็นมะเร็ง กินผักกาดหอมเยอะไม่เป็นมะเร็ง แต่มันมีแค่ 500 หน่วยเองครับ คุณได้แต่ไฟเบอร์ ในขณะที่อาซาอิเบอรี่มี 18,400 เอาแค่เศษตัวหลังมันยังเท่ากันนะครับ ในหน่วยในน้ำหนักเท่ากัน แล้วทับทิมคุณจะได้ 10,000 กับ 500 นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ทีนี้ถ้าเลือกกินอาซาอิเบอรี่กับทับทิมดีกว่านะครับบลูเบอรี่ดีกว่า OPC นี่มันละลายในน้ำครับ เป็นสารโมเลกุลเล็กละลายเร็ว อยู่ในน้ำ แล้วก็เป็น super antioxidant นะครับ คือมีความสามารถสูงกว่าตัวอื่นเยอะแยะเลย ในกลุ่มนี้มี 20,000 ตัว ตัวนี้ดีสุดนะครับ เดิมเนี่ย ถ้าใครเคยรู้จักเปลือกสนเมอริไทน์นะครับ ถ้ายาทาฟ้ารุ่นเก่า รุ่นก่อนหน้าเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ พิกโนจีนอนเคยได้ยินไหมครับ สารพิกโนจีนอนสกัดจากเปลือกสนเมอริไทน์ในฝรั่งเศส ในเกาะเกาะหนึ่งในฝรั่งเศส แล้วเอามาทำเป็นยาทาฟ้าดังเหมือนกันนะครับ มีหลายบริษัทเอามาทำนะครับ แต่ว่าเขาพบว่าในเมล็ดองุ่นนี้แหละ ที่เรากินกินแล้วก็บ้วนทิ้งเนี่ยครับ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วเราจะพบได้ในเมล็ดที่องุ่นจริงๆ คุณคงถามผมอีกว่า อย่างนั้นเรากินทั้งเม็ดได้ไหมหมอนะครับ ตายเร็วครับ เพราะว่าเมล็ดองุ่นนั้นมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อไซยาไนด์นะครับ คือยาพิษเราดีๆนี่เอง ถ้าคุณเคี้ยวกินเยอะๆเนี่ยมีปัญหาครับ
เขาบอกกินเม็ดองุ่นดิแล้วเคี้ยว
ครับ มันมีสารพิษแถมให้ด้วยครับ
ตาย ยังไม่ตายใช่ไม่ตาย
เหมือนคุณกินอัลมอนด์นะครับ อัลมอนด์ดิบนี่ตายได้นะครับ มีไซยาไนด์เข้มข้น แต่ถ้าสุกแล้วมันจะเปลี่ยนสภาพได้ ก็เหมือนคุณกินกลอยอะครับ เคยเห็นไหมครับ เคยกินกลอยแล้วเมากลอยแล้วตายกันเยอะแยะเลยแหละครับ เหมือนกันเลยครับ มันดักเราไว้นะครับ มันดักเอาไว้ดักคนฉลาดครับ คือจะประหยัดไม่กินมิซิก้า นะ สาร OPC นี่พบในเปลือกดำม่วงของพืชทั้งหลาย นะครับ กินมะเขือม่วงก็ช่วยครับ เป็นไทยๆนี่ถ้าจะกินนะ กินมะเขือม่วง แต่คุณต้องกินเยอะนะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าในเมล็ดองุ่นนี่มี OPC มากกว่านะครับ OPC นี่ดียังไงครับ ดีคือช่วยผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้น 50% คนเป็นเบาหวาน OPC ช่วย เพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานกินมิซิก้าก็ช่วยครับ คุณรู้สึกว่ามันหวานใช่ไหมครับ แต่จริงน้ำตาลมันน้อยมาก นะครับ ค่า glycemic index มันต่ำนะครับ glycemic index คือค่าที่แปลงเป็นพลังแปลงเป็นน้ำตาลแล้วถูกดูดซึมเนี่ยมันต่ำนะครับ ถูกดูดซึมได้เร็วมากเลย OPC เนี่ยครับใน 20 นาที แล้วออกฤทธิ์นานถึง 7 ชั่วโมงนะครับ สังเกตดูคนฝรั่งเศสเนี่ยจะกินตับห่าน กินอะไรที่มันๆนะครับ ประเทศก็อยู่แถวๆใกล้ๆกันนะครับ กับกลุ่ม แต่ว่าเขาจะไม่เป็นโรคหัวใจเพราะเขากินไวน์นะครับ แต่ว่าตับโรคตับเขาจะแย่แทนนะครับ ตับจะวายแทนนะครับ ทีนี้ประโยชน์คือป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่วยการไหลเวียนเลือด ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงนะครับ ลดการอักเสบนะครับ ลด prostaglandin E2 นะครับ คือ prostaglandin ที่มีประโยชน์จำได้ไหมครับ ผมพูดบ่อยเลยคือ E1 กับ E3 นะครับ ช่วยลดความดัน ช่วยเบาหวาน ช่วยทำให้อารมณ์ดี ช่วยสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้า E2 อะแย่ นะครับ prostaglandin E2 นี่เอาไปใช้ทำอะไรทราบไหมครับ เป็นยาทำแท้งครับ กระตุ้นการบีบตัวของมดลูก ใครเคยเห็นยาตัวหนึ่งไหมครับ ที่แต่ก่อนเป็นยาโรคกระเพาะ เอาบอกชื่อได้ ชื่อไซโตเทค แต่ก่อนขายเม็ดหนึ่งประมาณ 7 บาท เดี๋ยวนี้ขายในเน็ตเม็ดละ 3,000 เพราะว่าเป็นยาต้องห้าม เอาไปเหน็บทำแท้งครับ prostaglandin E2 นี่เอง มันกระตุ้น prostaglandin E2 คนท้องเนี่ยถ้าได้เจอตัวนี้จะแท้งลูกได้ มดลูกจะบีบตัว นะครับ อันนี้บางทีมันเป็นเรื่องของบางอย่างนี้มันใช้ผิดจุดประสงค์เยอะมากเลยนะครับ ขายในเน็ตนี่ไม่ใช่ 3,000 แล้วครับ บางทีขายเป็นหมื่นก็มี ขาย 20,000 ก็มีครับเม็ดหนึ่ง เพราะว่าคนต้องการไง ก็มีหมอบางคนแอบเอามาขาย เภสัชแอบเอามาขาย นะครับ
อ้าววิวไปไหนวะ
เพราะนั้นถ้าเจอลูกพกยาแก้โรคกระเพาะก็ระวัง นะครับOPC เนี่ยลดอาการภูมิแพ้นะครับป้องกันสมองเสื่อมครับอันเนี้ยคนกินกับไม่กินเนี่ยต่างกัน 50% เลยครับ คนที่กิน OPC เยอะตลอดเนี่ยจะเป็นอัลไซเมอร์น้อยลงครึ่งนึง อันนี้เขายอมเขาเขียนไว้เลยนะครับ ป้องกันดวงตาเสื่อมโดยเฉพาะจอตาเสื่อมนะครับ แล้วก็ต้อกระจกนะครับ ป้องกันมะเร็งอันนี้เขียนเลยว่าป้องกันมะเร็งนะครับ ลดไขมันในเลือดครับ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยในภาวะ ED ครับ โดยเฉพาะอาซาอีเบอร์รี่นี่ช่วยมากนะครับ จะเห็นว่าทำไมเราใส่เบอร์รี่7ชนิดนะครับในขณะที่องุ่นแดงนะครับราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ green tea นะครับ ทำไมต้องใส่องุ่นม่วง เพราะว่าสารต้านสารอนุมูลอิสระมันมี200กว่าชนิดครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มันมากชนิดไว้ใน antioxidant ที่มากชนิดไว้เพื่อที่จะไปจัดการให้มันหมดครบทุกชนิด นะครับไม่งั้นเราไม่เสียเวลาทำโอ้โหกว่าจะผสมมาได้นะครับแล้วน้ำมันไม่สวยจริงๆใช่ไหมครับมันจะมีตะกอนมีอะไรแบบเคลอะกินแล้วมันจะสากๆนะครับจำไว้ครับของกินอร่อยอ่ะมักจะไม่ดี อันนี้เป็นเรื่องจริงๆเลย นะครับของอร่อยมักจะไม่ดี นะครับ มันไม่คล่องคอนะครับแต่ว่ามันดีนะครับดีที่สุดที่ผมเคยรู้จักเลยเพราะว่าค่า ORAC สูง โดยรวมและสูงสุดในโลกสามารถจะถ้าเรากิน 60 ซีซีเช้าเย็นใช่ไหมครับ30 ซีซีเช้าเย็นคือวันละ60 ซีซีเนี่ยจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ4โอเค ก็มีคนเอามาเปรียบเทียบนะครับโดย อันนี้มีแลบอันนึงนะครับชื่อบุญวิกนะครับแลบบุญวิกนี้เป็นแลบกลางที่เอาตัวอื่นมา test เลยโดยที่ไม่รับอามิสสินจ้างใดๆนะครับคุณเห็นไหมครับว่าค่า ORAC ของเราสูงแค่ไหนเมื่อเทียบกับ โมนานะครับผมไม่พูดเต็มนะครับ โมนานะครับแซงโก้น้ำมังคุดนะครับอย่างเดียว โนนิอื่นนะครับโนนิเดียวนั่นเองนะครับ G3 รู้จักไหมครับน้องนู แต่ก่อนดังมากเลย G3 นะครับ แล้วก็ โกจิล้วนนะครับ ภาพนี้ภาพเดียวผมว่าก็กินขาดแล้ว
ฟังไม่ได้เลยเมื่อกี้
เขาบอกอุ้ยจริงเหรออันเนี้ย ก็บอกเขา ฟ้องสิ ฟ้องเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจริงไม่จริงแต่เขาว่อนในเน็ตเลยหลายปีแล้วด้วย10 ปีแล้ว นะครับ
น้ำออเดอร์ไหมคะ
บางคนตัดสินใจกินเพราะภาพนี้ภาพเดียวนะผมเคยมาแล้ว ทีนี้ค่าแอนโทไซยานิน นะครับหรือ OPC นั่นแหละครับ เห็นไหมครับโดดเลยเขาเรียกว่ายิงด้วยลูกโดด คือไม่ต้องรอดเลยนะครับยิงเข้าขมับเลย ตัวอื่นนี่ไม่รอดเลยครับ OPC เรามหาศาลมากเลย นะครับ ทีนี้ ผมจะขอย้ำภาพนี้อีกนิดนึงนะครับตรงที่ว่าคนจะได้ไม่สงสัยว่าเมื่อไหร่เลือกโนนี้เมื่อไหร่เลือกอันนี้ ถ้าจะกินเรื่องมิซิก้าก็ต้านอนุมูลอิสระเป็นหลัก ป้องกันความเสื่อมนะครับกลัวแก่กินมิซิก้าครับ นะครับ ลดไขมันในเลือด นะครับกินมิซิก้าครับ ลดภูมิแพ้กินมิซิก้าครับ แต่ถ้าลดการอักเสบข้ออักเสบปวดข้อมากเลยกินโนนิครับ กินโนนิกินโอเมก้ากินคลอโรฟิลนะครับถ้าต้องการความดันสูงลดความดันกินโนนิเลยครับเลือกโนนิไปเลยแล้วยิ่งมีเบอร์รี่ใกล้เคียงกันแล้วตอนนี้ ระบบย่อยอาหารไม่ดีกรดไหลย้อนย่อยยากกินโนนิเลยครับ ถ้ากลัวเป็นไข้หวัดร่างกายอ่อนแอเป็นหวัดบ่อยกินโนนิเลยครับ เห็นภาพไหมครับ เรานี่อันนี้นอกจากในตำราเขียนหมดแล้วสนับสนุนแล้วผมยังเอาประสบการณ์3ปีที่รับ consult มาอีกว่ากินอะไรแล้ว work นะครับบางทีเป็นไข้หวัดกินมิซิก้าช้านิดนึง สังเกตไหมครับแต่กินโนนิแล้ว มันหายมันฟื้นตัวเร็วมากเลย นะครับ มันเป็นสถิติที่ เก็บมาประมาณ 2-3 ปีนะครับ อันนี้เอาไปใช้ได้นะครับ ทีนี้ตัวสำคัญละ circulation นะครับ ผมว่าอันเนี้ยได้รางวัลโนเบลที่สมศักดิ์ศรีที่สุดเลย เพราะว่าคนน่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นโรคหัวใจตายคนไทยนะครับ ที่ต่างประเทศบางประเทศเป็นวินาที14วิตายคนหนึ่ง นะครับซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับแล้วยิ่งต่อไปต่อไปยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการกินมันแย่ลงเรื่อยๆนะครับ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะครับ หลอดเลือดมาเลี้ยงก็เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าคนก็ยังเป็นโรคนี้เยอะ 50% ตายทันที อีก 30% นั่งรถเข็นหรือว่านอนนะครับ bedridden นะครับนอนบนเตียงนะครับหรือไม่ก็ต้องล้างไตอาทิตย์ละ2หนนะครับ เพราะโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี่แหละครับ นะครับจะเห็นว่าเวลามันก่อตัวผิวมันควรจะมันๆเรียบๆแต่ถ้ามันเริ่มก่อตัวแล้วมันเหมือนเป็นแผล นะครับแล้วมีไขมันมาเกาะนะครับ ไขมันนี้เขาเชื่อแล้วว่าเป็นไขมันทรานไขมันที่ถูก กระตุ้นด้วยออกซิเดชันนะครับแล้วมาเกาะไขมันทั่วไปไม่เกาะครับไม่เกิด นะครับ แล้วยิ่งถ้าความดันสูงมากระแทกอีกเกิดแผลเกิดอะไรอีกซ่อม เป็นแผลมันก็ยิ่งหนาตัวเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ จนผิวเรียบๆกลายเป็นหนังไก่เลย นี่คือหลอดเลือดจริงๆของคนที่ทำบายพาสแล้วตัดออกมานะครับ น่ากลัวไหมครับมีจุดเลือดออกมีเกล็ดเลือดเกาะมีอะไรเนี่ยหลอดเลือดคนเรา ไทถ้าเป็นแมคพาไทอะไรเอ่ย G แล้วเนาะ GF ถึง G ไปด้านนู้น นะครับถ้าคุณมีภาพอันนี้ให้เขาดูว่าอันนี้ Type F Type G ประมาณนี้ นะครับจากเรียบๆเลยนะครับแล้วเป็นอย่างนี้